รายการ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊แทนเพื่อนผี
เจ๊แสน
นะครับมาม่าสองห่อโอ้โห
เข้า
มาแล้วแชร์ไปก่อนเลยนะฮะวันนี้กับ location ใหม่ที่เราเพิ่งเคยมาแล้วเราก็ไม่ทราบประวัติด้วย
ใช่เห็น
ว่าประวัตินี้เป็นอะไรนะครับทุกท่าน
ก็คนที่ให้ลงมาโอ้โหที่นี่แรง
ใช่
นะครับที่นี่เฮี้ยน นะครับซึ่ง เราไม่ทันฟังประวัติเขาตัดสายไปเลยโทรกลับไปหายไปเลย นะครับแต่ที่นี่หลายเพจเคยมาแต่เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับผมมาลงใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่านะครับไปก่อนไปหูได้ไหม
ไป
เอารีบไปดิ
ลงใหม่ๆกูชอบบวกกับผีที่ไม่รู้จัก
แต่ผมรู้จักพี่นะ ผมรู้จักพี่นะ
กูอยากรู้จักมาก
900ท่านแชร์ไปพิมพ์อะไรมาก็ได้บุญเขียวเอ้ย ไอ้เอานี่ไปเก็บ เดินแล้วมันแก๊กก๊อกแก๊กแก๊ก
นี่อันนี้คืออะไร
ทำมึงขอทอดนี้ก่อนแป๊บนึง ไป เฮ้ยเหมือนกรงขังอะไรเลยวะ เฮ้ย อุ้ย เจิง ลูกเหี้ยอะไรไม่รู้ล่วงลงมาเกือบโดนหัวพี่อะ
ดีนะกูเข้ากรงทันไอ้สัส รอบเล่นกูเลยเหรอ
ไอ้สัตว์แต่เมื่อกี้อยู่นอกกรงเต็มหัว
ไป มันมาไง
ไอ้ผีเหี้ย
มันมาจากไหน
ไม่รู้มึงจะเล่นพี่กูเลยเหรอ
ไอ้สัส
เห็นแต่มันลอยมา
มันล่วงมายังไงวะ
เขาขังตู้ไฟไว้แน่เลยเนี่ย
ใช่ขังตู้ไฟกลัวมันเดินหนี
ใช่ป่ะ
เขากลัวมันเดินหนี
เฮ้ยมีคนพิมพ์ว่ะ
ก็ดีแล้วมีคนพิมพ์ยาวหนาพอไม่มีคนพิมพ์ก็
ไม่ เขาพิมพ์ว่าระหว่างเดินเข้ามีคนยืนอยู่ห้องไหนอะ ชุดขาวยืนอยู่ไหนอะ
นี่
ไหนวะนี่เหรอ
เสื้อยีนเสื้อยีน
เนี่ยลูกเพจหลอนและหลอน
รู้เห็นหรออะไร
หลอนแมว
ยีนหลอนนั้น
เดี๋ยวลูกเพจก็ด่าผมอีกพูดมงมา
เฮ้ยพี่แอนโถใส่ป้ายดิ
เดี๋ยว เด็กมองจอสามเปิดเจอเมื่อข้าซื้อหมักเถิงฉีกยันเลย
ฮะ
ไม่รู้ยันหรือเปล่าฉีกเลยผีได้ยินเฮียน นี่ไงนี่ไงเห็นว่าผมไม่ได้โกหกชุดขาวเมื่อกี้ตรงประตู เฮ้ยพี่เถิง เสียงอะไรวะ เฮ้ยแต่บ้าน เฮ้ยพี่เถิงเขาทำบ้านเหมือนคุกเลยอะ ดูดิ
เขาขังเขาเลี้ยงสิงโตไว้วะ
มีลูกกรงมีอะไรอะ
มาเอสี
มีมาเหสีอยู่นี่เหรอ
มาเอสี
สองเหสีกัดนะ
เฮ้ยดูแล้วเดี๋ยวตอนจบให้ไอ้มันอยู่ในกรงแล้วมันเป็นทำทรงมาเหสีไว้ล่ะ
เฮ้ยกูว่าใช่อยู่เขาเลี้ยงสิงโตแน่เลยเนี่ยกรงเนี่ย
เอาวะล่ะ เออว่ะจริงมันต้องมีประตูรั้วเหล็กเนี่ยนะ
พอมเหสีไม่อยู่ก็เลยล้างเลย
ใช่อันนี้บ้านมเหสีแล้วกันเป็นบ้านมเหสีไว้แล้วกัน
1,000 ท่านแชร์ไป ประตูน่ากลัวใช่ไหม
ประตูน่ากลัวอะไรวะ
ตรงประตูค่ะ ก็นี่อยู่ตรงประตูแล้ว
เขาเห็นอะไรกัน
เขาเห็นขาวๆกันไง อุ้ยเสียงวิ่งเสียงวิ่ง
บ้านแค่นี้ยังวิ่งอีกเหรอ
เฮ้ย อะไรร่วงลงมาทุกคน
อะไรวะ เอ้ยมันเป็นไม้ว่ะ มีใครอยู่ไหมครับ
ที่แล้ว
ไอ้ดูอะไรนะ
ไม่ได้วอลเข้ามาด้วยให้ดูอะไรด้วย
ที่เราลงมาเลยปุ๊
ดูดิ
มีใครอยู่ไหมครับ
อะไร เฮ้ย
ไอ้โก้ ใครอ่ะ
ดู
ใครอ่ะ
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้กำลังลงบันไดมา
ไอ้ชัดเลย พี่ ผมขอไปแล้วนะ ผมขอมาถ่ายรายการพี่
อะไรไม่รู้อ่ะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะโคตรหลอนเลย
เฮ้ยทุกคนไอ้โก้คือแบบ
กล้องซูมมันดูไกลๆเขาเราอยากให้เห็นภาพมุมกว้างไงทุกคน
ใครอ่ะ ใครอะครับ
ไม่ใช่ฝั่งนี้อะไรวะ
ตู้
โอ้ยฮัลโหล
เฮ้ยทำไมมือยาวอ่ะ ไอ้โก้ ทำไมมือยาวอ่ะ
เขาจะจับมือพี่เหรอ
พี่มึงดูดิ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวมึงดูอ่ะจับดิ นี่เมื่อกี้ยึดอ่ะ เอาจับเลยจับมือผมดิ เอาสิ อ่ะ
เสียงอะไร
จับมือผมสิเอื้อมมือมาสิ
1,200 ท่าน
เอื้อมมือมา
แชร์ไป
ไม่กินเอื้อมมาเลยโก้มึงดู จับมือผมสิ เชี่ยไม่จับวะ
1,200 ท่านขอคนละแชร์
เขาจะดูหัวกู เฮ้ยดูหัวกู
ไหน
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยยืนหัวกู มีปะ เนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยทุกคน
โอ้ยพี่เหี้ย
เฮ้ยมัน
ไม่เดิน มีคนอยู่มีคนอยู่
มีคนอยู่
มีคนอยู่
คนหรือผีเหี้ย
ไม่รู้
มาอยู่ที่อะไรไม่รู้อย่างเงี้ย
เหมือนเขาเพิ่งเดินออกจากห้องมา
แต่เมื่อกี้มันมือยาวมากเลย
เหมือนเขาเดินออกจากห้องมาแล้วเขากำลังปิดประตูอะ
โอ้
ตอนแรกได้ยินเสียงแอดจ้ะเหมือนเขาเปิด
เอ๊ะ แต่ตอนแรก
แล้วเขาเดินออกมา
เหมือนมือยื่นมันจะจับกู ที่กูส่งมือขึ้นไปอ่ะ
นั่นเลย โอ้โหเราล่าผีมันก็ต้องมืดดีเนี่ย สว่างก็บ่นสว่างเอาใจไม่ถูกอ่ะ เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย เขาอะไรวะ
นั่นดิ
ไอ้ ไม่ใช่แต่ตรงนี้มันสูงไหมอะวะ ไอ้ประตูปิดหมดแล้วอ่ะ ประตูปิดหมดแล้วโอ้
1,200 ท่านแชร์ไป อ้าวล็อกเหรอ มันเปลี่ยนห้อง ล็อกปะอ้าวไอ้เหี้ยห้องนี้ล็อกเฉย เขายื่นผมลงมา เอ้าพี่ถึง
โอ้ปิดไหม
ผมไม่ได้ปิด ผมไม่ได้ปิด
ทำไมประตูมันปิดอะลมไม่มีนะ
พี่เถิงอยู่มุมนู้นเลยถามคนดูได้ผมไม่ได้เฮ้ยอ้าวอ้าวขยับเอง
ใครไม่บอกกูวะ
ขยับเองเอาดิ คน
ไอ้โก้ เนี่ย
มีเสียงคนเคาะ มีเสียงคนเคาะ
ทุกคนเข้าห้องไหนวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มันท่าคราบเลือด ไอ้ แสดงว่าห้องนี้เหรอ
นั่นดิ
มันล็อก เนี่ยไอ้โก้มึงดูใต้พื้นดิ
เหี้ยอะไร เดี๋ยวไม่มีใครเลย ประตูมันปิดได้ไงวะ เฮ้ย ไอ้คนเขาออกมา ล็อกแล้วล็อกแล้วเฮ้ยเขาเคาะพี่เดินเขาเคาะทุกคนเขาจะเดินใส่พวกผม พี่เดินล็อกเลยล็อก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  ไอ้เหี้ยเขาจะเดินใส่เลย
ไอ้ตอนนี้เขาอยู่หน้าห้องใครไม่รู้ ไอ้เหี้ยคออะไรวะ
ทุกคน เขาเปิดประตูมาจากห้องที่มันล็อกอะ อยู่ไหมพี่เถิง อยู่ไหม ไม่บอกนะห้องล็อกไปแล้ว ล็อกอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยห้องนี้ต้องมีเหี้ยแน่เลยอะ1,500 ท่านขอคนละแชร์ขอคนละแชร์ เยอะ แม่ง ห้องน้ำ เปิดไม่ได้วะ เอ้า เปิดไม่ได้จริงๆวะ ปุ๊บ เอากูเปิดได้เฉยเอาพี่เถิงช่วยด้วย พี่เถิง พี่เถิงมันอยู่ห้องนู้น พี่เปิดหน่อย เปิดหน่อยเปิดหน่อย ออกไม่ได้ เอาไอ้ยี่กรพังเฉยเลยทุกคนลูกบิดพัง ไอ้ยี่ลูกบิดพังดูดิ ทุกคนลูกบิดพังพี่เถิงช่วยด้วยพี่เถิงช่วยด้วย เฮ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนขังอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วอยู่ดีกูเปิดประตูเข้ามาได้ไงวะเนี่ย เถิงยังเปิดหน่อยเฮ้ยอยู่ไม่ไหวแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเถิงเหี้ยเถิงช่วยด้วยบอยไอ้มาช่วยหน่อยผมไม่ไหวแล้ว พี่เถิงพี่เถิงพี่เถิงอย่าดึง พี่เถิงอย่าดึง ไอ้ยังหมา เร็วเร็วเร็วช่วยด้วยหมาเห่าแล้ว หมามันเห่า
เฮ้ย อะไร
ข้างหลังพี่ข้างหลัง ข้างหลังพี่พี่พาใครมาพี่พาใครมา พี่พาใครมา
ใครอะไร
ไม่รู้
สติ
มีคนอยู่ข้างหลังพี่
สติก่อน
มีคนอยู่ข้างหลังพี่
คือเรียกกูมา
คนอยู่ข้างหลังพี่ มีคนอยู่ข้างหลังพี่
มันเป็นอะไรสติก่อน
กูอยู่ข้างหลังมึง
ไม่ใช่มึงมันมีคนนึง มันมี3 คน 1,800 ท่านมันมี3 คน จริงๆผมไม่ได้โกหกมี3 คน
มันเป็นอะไรแล้ว ทำไมมันถึงล็อกอ่ะแล้วมันล็อกอยู่แล้วเปิดได้ยังไงเนี่ย
มันมี3 คนไม่รู้ผมเจอเนี่ยมันเปิดประตูมันจะพุ่งใส่ผมผมเลยอยู่ดีผมก็หมุนแล้วมันก็เข้าไปเลย เข้าไปปุ๊บแม่งล็อกได้ไงก็ไม่รู้ จริงๆ ตอนแรกหมุนแทบตายมันไม่เปิดแต่เมื่อกี้มันเปิดง่ายเลย
เหี้ยตกใจหมดเลย
สองมาเอา2,100 ท่าน2,100 ท่านผมโดนวะ
ตั้งสติก่อนแล้วค่อยเดินให้รอบนี่ยังเดินไม่รอบเลยข้างล่างยังไม่ได้เดินเลย ตั้งสติก่อนโอเคป่ะ ลงไปล่างก่อนไหม
โอเค
ลงไปล่างก่อนไหม
โอเค
ไปข้างล่างก็ยังไม่เดินเลย ขอดูรอบๆบ้านก่อน แป๊บนึง ขอดูรอบๆบ้าน มันเป็นไรไหวเนี่ย
ไหว
ไหวนะ
เหี้ยอะไรไม่รู้
ไอ้ออก
ที่จะกูโดนเลย
ทำอะไรเนี่ยนะ
กูบัวเขาวนเวียนอยู่ข้างบนว่ะ
ข้างล่างไม่เดินแล้ว
2,100 ท่านแชร์ไปขอให้คนละแชร์
มันอยู่ข้างบนว่ะ
นั่นเลยดิ
แล้วมึงเห็นอะไรเหรอ
ชุดขาวหลังพี่ยังไม่เชื่อมาดูคอมเมนต์ได้
ไหน
เนี่ยเขาบอกคล้ายเหมือนหมอเลยคล้ายเหมือนบ้านหมอ
ใครอยู่บ้าง
เนี่ยชุดขาวหลังพี่เทิงเนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้โกหก
มีไอ้ใส่เสื้อสีดำ
เนี่ยใช่ไอ้ไหมไอ้ออกไปข้างนอกก็เสียงใครอยู่ข้างบน ที่ช่วงนี้ผมโดนอย่างเดียวเลยว่ะไอ้สัส
แล้วกูก็ไม่เห็นไง
มันอยู่ข้างหลังพี่อ่ะผมไม่กล้าออกเลยเมื่อกี้
ไปใกล้ๆนะไอ้ที่จะเดินรอบบ้านก่อนไหมหรือจะขึ้นเลย
ฮะ
มันเสียงมันอยู่ข้างบนน่ะ
พี่เดี๋ยวเฮียอะไรไม่รู้จับไม่เฮ้ย
แต่ที่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะมันห้อยอะไรลงมาไม่รู้ เฮ้ยผ้าคุณหนู
โอ้ยไม่น่าจับว่ะ
ผ้าคุณหนู
ใครอยู่ห้องในห้องที่ล็อกนี่
ไม่รู้มีเหรอ
อยู่ใต้บ้านอ่ะ ใครอะครับเจ้าของบ้านเหรอ เป็นไรเสียชีวิตอะผมไม่รู้ประวัติอะ
พี่เป็นอะไรเสียชีวิต2,600 ท่านขอคนละแชร์
เอาสื่อสารผมได้ไหม ออกได้ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ใช่ไหม ไปไหนแล้ว
ใช่ใช่ใช่คนนี้เลยที่ผมเห็นอยู่หลังพี่
เป็นผู้หญิงแต่ผมสั้นเอ้ย
ผู้หญิง ผู้หญิง เหมือนผมป้าบาใช่เหมือนผมบ๊อบอะผมไม่สั้นไม่ยาว
บ๊อบอะ เฮ้ยลงมาลงมา เฮ้ย ลงมาเลยครับตรงนี้มาไกลๆเลยเหรอ
พี่จับหมามันมามันลงมามันลงมาทุกคน มันลงมา ลงมาพี่เถิง
ชิดฝาเลยชิดฝา อย่าโผล่มานะ ส่งเสียงมาก่อนได้ไหม
ขอคนละแชร์ทุกคน นะขอคนละแชร์แล้วก็ฝากด้วยนะเควนะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะ เพียงแค่สมัครใหม่แล้วมียอดนะแคปมาเราให้เข้ากลุ่มพรีเมียมฟรีนะ เล่นที่ไหนไม่รู้ท่านมาที่นี่เรารับประกัน ใจขึ้นตุบๆๆเลยทุกคน แม่งเหี้ยวะเนี่ย ฉันลงไปแอบชั้นใต้ดินดีกว่า โอ้ยเหี้ยมีแค่นี้ กูว่าผมว่าเขาวนเวียนอยู่ข้างบนว่ะ
ลากมันเงียบเลย
เออเนี่ยพอมาข้างล่างอ่ะ
เอาพี่ผมขอดูหน้าก่อน
เหมือนเป็นที่ของเขาเขาห่วงที่ของเขาข้างบนปะวะ
ขอดูข้างล่างก่อนได้รู้ว่าเป็นอะไร
เนี่ย เจ๊
ห้องน้ำเยอะจังวะบ้านหลังเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ที่เหมือนเขาเรียกร้องมาเสียงประตูไม่เปิดปิดตลอดเลยโก้
นั่นน่ะดิ ลองห้อยหัวมาห้อยมาแล้วเมื่อกี้ไม่ทันระวังเลย
โหบ้านใหญ่เหมือนกันเนี่ยเป็นสไตล์แบบว่าคนรวยสมัยก่อนเลยเนี่ย คนรวยสมัยก่อนเลยเนี่ยทุกคนดูดิ
จะ3,000 ท่านแล้วขออีก200ขออีก200ขอคนละแชร์ ขอคนละแชร์คนละคอมเมนต์ตอนนี้อุ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยคนหรือผีวะเขาโยนเหี้ยลงมาวะ
ลงมาไงวะ
กระติบ กระติบข้าวเหนียวเหรอ
คนปะเนี่ย เฮ้ย คนปะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ อ๋อที่ฝาชีไม่ใช่ฝาพระ เดิงออกมาเดิงเดิง เดิง เดิงออกมาอย่าตามเข้าไป เอ้า ไปไหนวะ พี่เดิง ไปไหน ไอ้เหี้ย พี่เดิงตามใครอ่ะเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้เลย พี่เดินไปหาเขาทำไม พี่เดินไปหาเขาทำไม
ไม่รู้
2,500 ท่านพี่เดินไปหาใครไม่รู้แล้วเขาหายไปได้ไงไม่รู้เมื่อกี้เขายืนอยู่ข้างพี่เทิง
มึงเอาเยอะนะ
ผมมาดึงมือพี่เมื่อกี้
มึงสองรอบแล้วนะ
เดี๋ยวเนี่ย
มึงสองรอบแล้วโต๊ะ
พี่เทิงใจเย็น พี่ ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ผมพี่อย่าไปตามถ้าไม่ใช่ผมไม่ใช่ไอ้อย่าไปกับเขา
มึงอยู่ไปกันเลย ไปไหม
ไป
ห้องนี้นะ ห้องนี้ไม่มีเสียง
เข้าไปเลย มีอะไรปะ ไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
ปิดทำไม
เดิน
เป็นอะไร
เขายืนอยู่หน้าห้อง
ห้องไหน
เขายืนอยู่หน้าห้องจริงๆจริงๆ
ไม่มี โกะปะเนี่ย อะไร
เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนี้จริงๆห้องน้ำนี้
โอ้
จริงๆ
มาดีก่อน
จริงๆผมไม่ได้โกหก
ไม่ไหวแล้วมันไม่มีอากาศเหรอ
ผมไม่ได้โกหกผมไม่ได้โกหก
ก็เห็นกันอยู่ มีที่ไหน
ผมไม่ได้โกหก
อย่าดูในห้องเลย มันเป็นอ่างอาบน้ำ โอ้
ไอ้เฮ้ย
เป็นไร เขาเป็นไร
มันอึดอัดว่ะ
โอ้ใจเย็นสติก่อน
ไอ้เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
สติก่อน สติก่อนสติก่อน สติ
โอ้
สติ
ยเป็นลม ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้จริงอ้าวเหี้ยไฟ
ใจเย็น
เฮ้ยอย่างนี้เลย
ไม่มี ไหนอ่ะ
พี่ผมไม่ได้โกหกนะ
นี่มันไม่มีแรงวะ
เออไอ้เหี้ย พี่ถามเป็นคนหรือเป็นผีอ่ะ
ผมที่แรกผมคิดว่าพี่เป็น คนนะแต่ตอนเนี้ยพี่คือใครอ่ะ
อะไร
ใช่ไหม
ปิดดูปิดดู
ไม่เอา
ปิดดู
ใช่ไหม
เหี้ยมายืนอยู่ข้างข้างน้ำพี่เถิงเหี้ยสามารถนั่น
ก็เป็นเงาแวบเข้าไปอ่ะเห็นอะไรกูเห็นเงาแวบเข้าไป
ผมเห็นอยู่เลยกำลังจะ
คืออะไร
เหมือนผู้หญิงใส่ชุดสีเหมือนแบบชุดนอนอ่ะ
ดูตอนนี้คืออะไรไม่รู้เห็นทุกคนเห็นฝุ่นไหม
เหี้ยอะไรวะ
ทุกคนเห็นฝุ่นหน้าไฟไหม ดูดิดูฝุ่นดิส่องให้เห็นฝุ่นดิ มันดูถ้วยอ่ะเห็นไหมทุกคน มันอาจจะเป็นเนี่ยดูดิ
เหี้ยจะเป็นลมอ่ะ
เห็นไหมลองส่องไฟแล้วดูดิแม่งลอย ไม่รู้ว่าเอาไปสูตรก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีก่อน
ครับถามท่านขอออกไปออกอากาศก่อนผมจะไม่ไหวว่าจะวูบว่ะ
โอ้ย แป๊บนึงนะ ขอ1 นาทีทุกคนแป๊บนึงนะ
นี่จะวูบจะวูบ
จะเป็นลมแป๊บนึงไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝุ่นหรือเป็น เพราะอะไรวะ โอ้ติดก่อน
ไม่รู้ฝุ่นหรืออะไรแม่งหน้ามืดอะ
ไหวป่ะ
เฮ้ย ข่าวผมสั้นใช่เลยครับ
เฮ้ยข่าวผมสั้น
เหมือนชุดนอนชุดราตรีอะประมาณนั้นอะ เช็คกล้องมัวมัว
เหมือนฝุ่นไง
ฝุ่นฟุ้งอะ
ฝุ่นทุกคนเห็นฝุ่นมันฟุ้งมา
เนี่ยสว่าง
โอเคนะ
ดีอะ
ผมแสบตาเข้านี่หมดเลย
ยืนชัด 3,000 ท่านขอคนเลยแชร์ให้เห็นใช่ไหม
สร้างภารกิจที่แรกกะจะทิ้งไงทำภารกิจนะ ดูแล้วมันแต่เขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยนี่ ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทำหรือไม่ทำแต่เขาออกมาน่ากลัวมากอะ
เขาทำร้ายวะ
หน้าเขาแบบว่าดำๆเละๆเลยอะแล้วก็บวมอะ เหมือนหน้าเขาเหมือนคนถูกทำร้ายเลยป่ะปูดแบบ
ช้ำหมดหรอ
พี่หน้าเขาน่ากลัวจริงพี่ บางคนก็เห็นผมสั้นบางคนก็เห็นผมยาว บางคนก็เห็นชุดฟ้าบางคนก็เห็นชุดขาว เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย อ้าว ไอ้ยี่ไปไหนอ่ะ พี่เถิงไม่ใช่คนแล้วหายต่อหน้าต่อตาเอาถอยมาเลย ถอยออกมา ไม่ใช่คน ยืนอยู่นี่หายต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตา เถิง โอ้มีสติใช่ไหม มีสติใช่ไหม ไอ้เข้ามาดีกว่า ไอ้เขาเข้ามาไอ้ดูไลเข้ามาไอ้เหี้ย
หรือว่าเราอ่อนแล้วเดี๋ยวลองให้ไอ้นี่ไหมไอ้เดินเข้ามาดูอีกที ทุกคนมันชัดก่อนแล้วมันหายเข้ากำแพงได้ไงวะ
น่าดิ 3,000 ท่านแชร์ไป
แต่คนเดียวไม่น่าจะได้ ไม่อะไรก็ไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปไอ้กันก็ได้ อ่ะ โอเค อ่ะมึงนั่งรอตรงนี้แล้ว เหมือนมีสองคนเลยเหรอ
ใช่บางคนเห็นผมสั้นบางคนเห็นผมยาว
ไป อยู่ข้างบน แป๊บนึงไปใกล้ๆกันไปใกล้ๆกัน ไปมาทุกคน ค่อยๆดูนะ เสียวอ่ะ มันฝุ่นทุกคนฝุ่นแม่งในนี้ด้วยตอนเนี้ยคือ ไม่รู้ สวัสดีนะทุกคนนะ ไอ้ ถ้าประวัติคือโจรขโมยอะไรเหรอ โอเคเดี๋ยวเจอผมจะวิ่งใส่เลย แป๊บนะ ไอ้ระวังนะแม่งเร็วมาก ฝุ่นด้วยทุกคนฝุ่นด้วยนะตอนเนี้ย มีปะ ไอ้เหี้ยไอเข้ามาเงียบหมดเลยวะทุกคน แป๊บนะ เสียงเดินข้างล่างแล้ววะทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคนเสียงเดินข้างล่างว่ะ ทุกคนเสียงเดินข้างล่างว่ะ
ขอมองเสียงล่าง
เสียงประตู เสียงประตู เนี่ย ไม่ได้ เดินเข้าไปดู เอ้ยแล้วห้องไหนวะที่ไอ้โก้เห็นห้องน้ำห้องนี้เหรอแป๊บนึงทุกคนนะ แป๊บนึง เขาบ
ห้องน้ำโคตรใหญ่อะ
อกว่าทรงแบบพี่ออนเลยเหรอวะ
ใครพี่ออน
ไม่รู้มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูเข้าไปเข้าไป เข้าไป อันนี้คือปิดเองนะมันปิดเอง ไอ้ เฮ้ย
มันหายไปไหนนะ
เหี้ยอะไรวะ มึงดันประตูปิดดิดันประตูปิดดิ ดันเข้ากำแพงดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนล็อกหรอก เนี่ย ไอ้โก้ เหี้ยตามไม่ทันอ่ะทุกคน ไม่รู้ ห้องไม่น่ากลัวไงไม่รู้อ่ะห้องดำอ่ะ เขาบอกเหมือนนั่นเหมือนบ้านพี่ยอดเลย พอห้องนู้นมันเป็นประตูที่มันเปิดแล้วไอ้มึงเปิดประตูดิเดี๋ยวคอยดูที่มันจะปิดเองอันเนี้ยเป็นประตูที่มันเปิดดิ อ่ะแล้วมันจะปิดเองนะทุกคนอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นประตูที่มันปิดเอง เห็นนะ
ตัวอื่นไม่เปลี่ยนอันนี้มีเลขอันเดียว
สามมันด้านมันชัดว่ะแต่ตามไม่ทันอ่ะ
ให้เขาดูชัด ว่ามันปิดเองจริง
เนี่ย เฮ้ยทุกคนแต่คือเราดูรอบแล้วนะเว้ย เนี่ย ที่ตามไม่ทันว่ะตอนนี้จะเป็นลมแล้วอ่ะ เขาบอกผมปะเนี่ย ดูว่ะ เที่วันนี้เป็นวันที่ไม่กล้าเสียงดังไม่กล้าอะไรเลยอ่ะคือมันใกล้มากอะทุกคน ถ้าเปิดปิดอีกทีผมกลับบ้านก็ ทุกคนโอเคนะ พูดไม่ทันขาดคำเลยอะทุกคนคือตามหาเขาไม่เจอแล้วแหละ จะเป็นลมว่ะ
มันอับอ่ะมันเรื่องไม่อับเลยอ่ะ อับอ่ะ
มาไล่ผมเลยถ้าจะให้ผมกลับอ่ะ มาละ ทำไมไฟมืดจังอันนี้มืดเหรอเนี่ยทุกคน มันบ้านมันแคบมากนะ เออไอ้ปะ เขาอยากให้เรากลับแล้วแหละไป โอเคดูโก้ด้วยปะแม่งอากาศไม่มีด้วยทุกคนขอโทษนะ มา ไปขอบคุณสปอนเซอร์ดีกว่า ไปงั้นทุกคนนะอากาศไม่มีแล้วฝุ่นแม่งเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวบ้าน